ทางรัฐบาลนะคะผู้ชมได้มีการมอบหมายค่ะให้ทางกรมการข้าวดำเนินโครงการข้าวรักโลก BCG ทำนาแบบปราณีตนะคะเป็นการลดการใช้สารเคมีด้วยการใช้จุลินทรีย์ค่ะซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะคะจะเป็นวิธีที่เข้ามาในการช่วยลดต้นทุนแล้วก็ยังเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
นี่เป็นแปลงนาทดลองในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่เข้าร่วมโครงการข้าวรักโลก BCG โมเดล หนึ่งในสิบจังหวัดนำร่องที่ต้องการปฏิวัติรูปแบบการทำนาเป็นตัวอย่างให้แก่เกษตรกรข้างเคียง โครงการข้าวรักโลกนะคะเป็นการปฏิวัติรูปแบบการทำนารูปแบบใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ผู้บริโภคยังได้รับประทานข้าวดีมีคุณภาพปลอดสารเคมีค่ะ โครงการข้าวรักโลก BCG โมเดล เกิดขึ้นจากความต้องการของรัฐบาลที่ต้องการให้ชาวนาทำการปฏิวัติการทำนาใหม่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โดยในโครงการส่งเสริมการใช้จุลินทรีย์เพื่อการเกษตรนวัตกรรมเทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานทางเลือกแบบหมุนเวียนและเมล็ดพันธุ์ตามความต้องการของพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรทำให้ลดต้นทุนในการผลิตได้ผลผลิตมากขึ้นกว่าการทำนาแบบเดิมที่ใช้สารเคมีปุ๋ยยาฆ่าแมลงได้ผลผลิตเพียง สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่มีต้นทุนการผลิต สี่พันห้าร้อย บาทขายได้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่เหลือกำไรเพียง ห้าสิบ บาทต่อไร่เทียบจากราคาขายเกวียนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่ากันกับโครงการข้าวรักโลกที่มีผลผลิตสูงถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ราคาข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า อยู่ที่เกวียนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเกษตรกรจะขายได้เงิน แปดพันสามร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่หักต้นทุนการผลิตเพียง สองพันห้าร้อย บาทจะเหลือกำไรสุทธิ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ ซึ่งได้กำไรสูงกว่าการทำนาแบบเดิมเกือบ หกพัน บาท
ขั้นตอนการทำนาแบบข้าวรักโลกนี้เราจะทำนาแบบปานีตลดการใช้สารเคมีนะครับเราจะใช้วิธีไม่เราจะแนะนำให้มีการปักดำแล้วใช้จุลินทรีย์นะครับซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยมีหลายหลายตัวที่ไปทำไปไปไปย่อยสลายฟางเราจะไม่มีการเผาฟางหลังจากนั้นเราก็มีการไถแล้วก็ ปรับ ปรับหน้าดินแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็ ใช้วิธีการปักดำหลังจากปักดำเสร็จแล้วเราก็จะมีวิธีการที่จะใช้จุลินทรีย์เช่นเดียวกันจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยจะไปทำลายข้าวที่ ที่ไม่สมบูรณ์ที่เขาเรียกว่าข้าวข้าวดีดข้าวเด้งจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ปฏิรูป หรือว่าปฏิวัติการทำนาต้องลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรให้ได้ แล้ว ปลูกข้าวต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นางออมสินกุลรัตน์เจ้าของแปลงนานำร่องอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีได้แบ่งพื้นที่สี่ไร่ทดลองทำนาตามโครงการข้าวรักโลก บี ซี จี โมเดล ซึ่งมีขั้นตอนการทำนาแบบประณีตลดการใช้สารเคมีโดยใช้จุลินทรีย์เข้ามาช่วยในการย่อยสลายฟาง จากนั้นไถกลบปรับหน้าดินและปักดำแล้วใช้จุลินทรีย์สำหรับฉีดพ่นนาข้าวซึ่งสามารถทำลายข้าวที่ไม่สมบูรณ์ให้เหลือข้าวที่มีคุณภาพดีปลอดสารเคมี
อยากให้เปิดใจเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดเก่าๆที่ว่าเราจะต้องมาเผาฟาง เพื่อให้ไถง่ายตีง่าย มันมี นวัตกรรมที่มันทำให้การย่อยสลายฟางเนี่ย มันง่ายมันไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วเราก็จะลดต้นทุนได้จริงๆอีกอีกได้หนึ่งที่สำคัญก็คือตัวเราตัวชาวนาเองก็ปลอดภัย คนกินข้าวก็ปลอดภัย อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูวิถีเก่าๆของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเมื่อก่อน เราไม่ค่อยได้สัมผัสกับสารเคมี แต่ตอนนี้เราทำแบบพึ่งสารเคมีเป็นหลักนะคะ ต้องเปิดใจค่ะมันถึงจะรู้ว่า มันได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่เสียหายแต่ถ้ามันได้เราได้กำไร
ทั้งนี้ช่องทางติดต่อเข้าร่วมโครงการนอกจากศูนย์วิจัยข้าวและศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วโครงการข้าวได้ตั้งศูนย์ข้าวชุมชนรวม หกพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำบล โดยมีตัวแทนชาวนาอาสาเป็นตัวแทนของกรมการข้าวรวมเป็นคณะกรรมการของศูนย์ข้าวชุมชนระดับตำบล เพื่อเป็นศูนย์ประสานเผยแพร่ความรู้โครงการข้าวรักโลก บี ซี จี โมเดลแก่เกษตรกรชาวนาผู้สนใจ ผลผลิตข้าวรักโลกคุณภาพยังได้นำไปเป็นของที่ระลึกแก่สื่อมวลชนในงานประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง มากกว่า สี่พัน คน เป็นการสื่อสารการตลาดระดับสากลว่าประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตข้าวที่ดีมีคุณภาพปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สุภาวดีเนียมทองสุรเดชสุภาพทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน